เออสำนันแหละระวังหัก
ไม่ง่ายบ่แม่นมันติดจังซี่
ไอ้เพิ่งหัก เฮียหักแล้ว
หักอีกแล้วเพราะงี้ มันต้องเอา
เอา
เอาบอกธรรมดาค่ายก่อนแม่
ยืมพี่มวยชุมมันนั่น
อืมแบบหักผิด
บ่ได้ซื้อของแพงมาใส่ปะนั่น
โอ้
เฝ้าถอดเฝ้าถอดเจ้าอ่ะ เดี๋ยวบักสั่งเวฟให้อย่างมาสั่งเวฟ
นั่งให้กำลังใจ ตาตา
ตาตาบ่
กาตา มาจากประเทศ
ตาตาสิถอดได้บ่น่ะเป็น
มาจากประเทศนอกแล้วกาตา
ตาต้าเอาอันนี้ อันนี้ออกก็ได้เหรอเอาไปแจกออกก็ได้เหรอขันเขาไปไหมขันน็อตเขาไปไหมอยู่นี่
ขันน็อตจังไหนว่าเอาไปแจออกมาบ่ได้
มันเอาทั้งแผนเขาเนาะ
น็อต น็อตก็บ่ออกว่าแจก็บ่ออกว่าตัวนี้
เออน็อตก็ว่าออกประแจก็ว่าออก
ตาตาคนบันบันน้อง
ตาตาอย่าสั่นอย่าสั่นตาตาอย่าสั่น
บันน้องโคก
อย่าไปเบิ่งหน่วยนั่นก่อน
บ้านน้องโคกมันดี
โอ้พญาจันทร์นะนั่งหัวโดเลยไหม เบิ่งผลงานโอ้เต็มอาญาเลยวะ มั่งอย่างเดียวเนาะ
จะทำลายขอให้บอกก็สิ
เออเรื่องลื้อขอให้บอกเรื่องประกอบอย่ามาถาม ว่าไงครับลูกนี้ไปถึงไหนแล้วลูกนี้ระวังแหวนด้วยนะจ๊ะ มันเป็นแหวนหักนะ
แหวนอะไรแหวนอะไร
เนี่ยเนี่ยที่เธอชักออกมาเนี่ยเนี่ยที่ปั๊มอ่ะ
มีแหวนเหรอ
มีมีมีเป็นแหวนแบ่งห้องน้ำมัน แล้วก็ชิมด้วยนะแผ่นชิมระวัง เนี่ยเนี่ยตูดเนี้ยเนี่ยเนี่ยตูดตูดเบ้าลูกปืนเนี่ย อ่าอันนั้นก็มีไม่ใช่เนี่ยข้างบนนี่ก็มีอ่าอันนี้ก็มีเป็นแหวนแหวนห้องแบ่งน้ำมัน เดินหน้าถอยหลัง ระวังด้วยมันเป็นแหวนผ่าครึ่ง มันหักมาอยู่แล้วแต่เราต้องเก็บไว้ให้ดี
มันอยู่ส่วนไหนอ่ะ แกะแล้วนะ ผมนี่ผมนี่ก็แกะ
ได้ได้ได้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อันนี้เราสกัดก็เป็นหมอนอนนอ
กัดยังไงน้อยเขาเยี่ยม
อ่ะมันเป็น
แต่
แผ่นคลัตช์ด้วยนี่หว่าเป็นลูกปืนด้วย
หกเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นดอเวน นี่ หกเหลี่ยมขี่ม้าเนี่ย
ผมเยี่ยมมากันนะ
บัว
แกเยี่ยมบ่
นี่นี่
มันมันดอดอก มันเป็นดอดอกดอ
แมนนะแมนแล้ว
มันติดดอ
ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่
เอา ข้างบนมั้งดิ
ดูดไ่ได้ป่ะ
เอามาฟังหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวไป ว่ารักวะ ไปแล้วว่าไปเลย
ออกไปว่างไว้ก่อน
เอาดึงชักออกมายกชุดเลยนั่นแหละ
ชุดขาดมา ระวังระวัง ทับตีนได้
มันหลาย
ไม่ไม่ไม่มา หาแม่ผ่านมา
วางวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นหยังเออ
อ่านกันกว่าจะไปเอาเขาลือแล้ว
เออได้เอ้ย
ฟังกันว่า เดี๋ยวค่อยมาหาลองครับ
ไปหาดูไม้อัดมาลองดิไอ้หนูไปดูไหม อันใหญ่ไปป่ะ
ชุดเดินหน้าอ่ะชุดถอยหลังมา ออกว่าออกว่า
บ่บ่
นี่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 ข้างหลังนี่
ถอดฟ้าหนา ถอดฟ้าหนา
นี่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 
ถอดฟ้าหนาครับ
แต่หันดากมาเฮ็ดคือเลย
กูบอกอีกทางมึงก็ไปอีกทาง
ถอดฟ้าหนาด้วย
ใช่ไปแล้ว
สั่งแต่ละอย่าง
เอาเอานี่จะถ่ายรูปไว้นะ
เนี่ย ต้องถอดนั่นก่อนมันออก
ปืนเลยเนาะ
เออ
มันเป็นเกลียวนะ เอาไอ้ เกลียวมา
เป็นชุด
ตัก ออก เห็นไหม
ออกยังออกยัง
รับได้หมดแหละมันออกแล้วมันไม่ดึงบึ้งหรอก
ติดติดบาลูกปืนชักออกมาเบาๆเบาๆทับมือนะ
เอาไอ้ปากแก
เอาปากเกนออกไว้เป็นตัวอย่างนะไว้ตัด
วางไม้อะพี่แค่
ไปกินแผ่นใหญ่รวมเลย
เนี่ยอยู่ข้างหลังเธอ
อันนี้อันนี้เราลื้อนั่น
อ่าตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันจะหลงกันไงชิมอ่ะห่อเป็นชุดเป็นชุดไว้ เอาผ้าห่อก็ได้ผ้าผืนอ่ะ
รู้ดีแต่ไม่มีประโยชน์
ออกว่าตา
ออกออกอยู่
ได้ละตัวดูได้ละ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยว
ถอดถอดเบ้าเบ้ากองนี่ออกมาก่อน
อ่าเบ้ากองก่อน
แล้วตัวนี้ถอดได้เนี่ยถอดออกมาเลยเนี่ย
ปิดแค่ฝาปิดลูกปืน
อ่าฝาปิดลูกปืนข้างในมันจะมีห้องแบ่งน้ำมัน ถอดได้เหมือนกันถอดไปก่อน
เบอร์อะไรนี่
พอถอดถอดชุดนี้เสร็จใช่ไหมถอดหน้าแปลนชุดนี้ออก
สามสิบสี่ได้หมด
มันจะมีรอบเลย ไม่ติดไม่ติดไม่ติด มันคนละชุดอันนี้ชุดบนอันนู้นชุดล่าง คนละชุดกัน มันจะเป็นไอ้ชุดคัดเดินหน้าตัวนี้เป็นเบ้าคัดเดินหน้า
ไปเลยไม่ต้องถอด
รุ่นเดียวกันด้วยลอกกันได้
ขยับไปฝั่งนู้นลงไปหน่อยดิ เออ
จะถอดน้ำใส่ผ้ายกขวดมันเต็มเหรอ ไอ้เจียงไหน
บอกง่ายๆครับเครื่องจากไงเด้อครับครับว่ะ ตอนนั้นผมอัดสองร้อยบาร์แล้วก็เอาไฟเผาอ่ะถึงออก
ไม่มี ไม่มีแหวน
คอนรถ
สนิมแดกเอาเอา ต้องหาไฟมาเผาด้วย สนิมแม่งแดก
ต้องใช้ความร้อนช่วย มันอยู่ที่ว่ามันเป็นเผาตรงแล้วมันเผา taper
เผาตรง เล็กๆนี่เผาตรง
ไฟบ่
ไฟ เอาเอาลมมาแก๊สมันเหรอ
มีแต่แก๊ส
เอาไฟมาเผา พอสันบอก
เย็บยึดที่นี่ด้วย
ถอดออกมาเน็ต
นี่นี่ตัวนี้
แม่ โรงงานเขาผลิตมาดีเหรอเห็นว่ามีแนวดุง เขาเจาะตามเกลียวเฮ็ดเกลียวดูดมาให้กับใส่เนี่ย ฮะ ไปเผา หน้าหน้าเป็นใหญ่ไง
เอาไม่ได้
หน้าเป็นจากเครื่องอ่ะ โอ้ อัดไฮดรอลิกไปสองร้อยแล้วก็เผาอีกอ่ะ ไม่งั้นไม่ออกหรอก เครื่องยนต์ทั้งเครื่องขับอ่ะ
พี่ก็คิดว่างั้นแหละตัวเนี้ยไม่น่าออกง่าย ตัวไหนตัวล่าง
ตัวล่างออกยาก
นั่นเป็น
ตัวหน้าออกแล้วเหรอตัวหน้า
ไอ้นั่นเป็นชนเครื่องอ่ะ
ตัวหน้าตัวฝั่งโน้นออกแล้ว
อ่า
ออกแล้ว ออกให้
มีรถเย็น
ไม่ใช่นะนั่นเป็นเพาเพาไปจากไม่ใช่นะเป็นเครื่อง
เอาเอาขันช่วยกัน
ขันช่วย
คันช่วย เท่าเท่ากันเท่าเท่ากัน
ไปเลย
เอายังเท่ากัน
ไปดิไปดิ
อ่าไปแล้วหลุดแล้วระวังระวังแผ่นชิมระวังแหวนระวังแหวน
จะหลุดแล้ว
แหวนหัก
แหวนหักนะระวังแหวนหักนะ
แหวนหักนะ
บอกโลมึงดูจังไดแหวนหักอ่ะ อย่าอย่าปนกันนะแผ่นชิมอ่ะเช็คเช็คแผ่นชิมลูกปืนก่อน มีไหม หมดไหม โอเคอันนั้นอันนั้นแกะแหวนออกอ่าเอาหักเลยอันนั้น
อ้าวเหี้ยแล้วไงแหวนหักซะแล้ว
แหวนหักทั้งหมดมีสี่ชิ้นนะ
อ้าวทำไมมีวงเดียววะ
เอา
ติดอยู่นั่นป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ติดนะจะติดอยู่นี่แหละ
ติดไงเมียนเดียวจาน
อ่ะหล่นข้างล่างนะหล่น
ไม่มัน
ไม่
ข้างล่างอันนึงอ่ะ
นี่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอันนึงชุดนี้ไม่แตกชุดนี้ไม่แตกมาแล้วมาแล้วเนี่ยเออ
หล่นอยู่ข้างล่างอ่ะ อ่าแหวนเอาแหวนหัก
อ้าว
สี่ชิ้น
ใส่ขวดน้ำไหม
ทั้งหมดมีสี่ชิ้นนะใส่ขวดน้ำไว้รวมกันได้ไม่เป็นไร
สี่ชิ้นสี่ชิ้น
แหวนเท่ากันไหม
เท่ากันเท่ากันเผาเดินหน้ากับถอยหลังอ่ะเท่ากัน
แผ่นจิ้มมีไหม
มีมีจะเป็นคลิปฝั่งเนี้ยพี่ที่ว่าเอาไปรวมที่เดียวกันนะ
ไม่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 แยกแยกแยก
ไม่น่ามีแล้ว
มันต้องห่อไว้ห่อเป็นชุดใครชุดมันไว้
มันมีอะไรแล้ว
ไม่ได้ห่อ
เอาผ้าห่อก็ได้ผ้าพลาสติกอ่ะ
ผมโยนลง
ทางไหนมันนี่เอา
ฝาบนก่อน
มันต้องมันมีน็อตจี้อยู่
แล้วมันเป็นอะไรวะพี่เก่งเป็นเป็น
อ่าเป็นไอ้นี่เป็น center เป็น dowel center อ่า
อ๋อเราไม่เตอร์ไม่มีอะไร
เคาะได้
อันนี้นะบอกอันนี้นะ
เคาะได้ อ่าเป็น dowel
โอ้ยไม่เป็นไร
แต่ dowel มันมีเกลียวให้เราดูดแต่เราไม่ดูดหรอกรอ dowel คาไว้
กับแผ่นแผ่นชิม
พี่ลิงกับเป็นชิมเหรอ
หอแผ่นชิมตัวนี้ไม่เป็นไร
เป็นชิมตัวหน้าเนี่ย
ใส่ไว้นั่นแหละอ่าใส่ไว้ใส่ไว้ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรนะ
งั้นก็โยนไปเนี้ย
อ่า
อันนั้นมันเป็นแผ่นชิมหน้าเพา
แผ่นอยู่ไหน
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงเอาดึงมาดึงมา ดูกองหน่อยดูกองหน่อยโอ้สภาพกอง
เละ
เละตุ้มเป๊ะ
อย่างเงี้ยเละ
มันไม่ได้ใช้งานไง มันจอดนานไงอย่างนี้แหละ
ใส่ถังใส่ถังผมหน่อย
ใส่ถังไว้แต่ไว้ข้างบนสุดนะอย่าเอาอะไรไปทับมันเยอะ
เราไปอ่านนะ
คอยน็อตบนยังไงนุ้ยน็อตตรงกลาง
มีมีไหมพี่
เช็คน็อต
เดี๋ยวนี้ผมแก้ไขก่อนดู
น็อตเอาใช้น็อตขันเลย
อ่ะเคาะเคาะเลย
บอกแล้ว
คอยจับไว้คอยจับไว้ระวังทับมือทับตีนด้วย
นิ้วเอานิ้วไปลองไว้
เอาไอ้นี่มางัดข้างล่างช่วยหน่อยดิ
นิ้วไปลองไว้
มันติดโดเว่นไง
เอานี้ไปลองข้างล่างไว้
ได้งัดงัดตรงโนเว่นอ่ะ
อ่าลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอามือไปลองไว้
อ่า ทีนี้ยกเผาชุดเอ่อชุดคัดเดินหน้าออกโลยกออกได้โตเทิงอ่ะ ยกออกมาเลย
โยไม่มีพลาสติกซีลซีนอีก
จังไหนเขาต้องยกอยู่ละอ่ะรับรับ
เอาเลยเอาเลยซีนอ่ะ
เอาไว้ไหนอ่ะ
เอาไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ยกไม่ได้ติดติดเฟืองข้างใน
เอาไว้ฝั่งนี้ก่อน
มันต้องเอาเฟือง เฟืองเมนออกก่อนเฟืองหลักอ่ะ
ไหนตัวนี้เหรอ
อ่าอันนี้ยกไม่ได้
ว่าออกได้นะ
เราต้องเอาเอาเฟืองนี้ออกก่อน
ติดลูกปืน ลูกปืนมันชนเฟืองก่อน
ไอ้รู้ว่าเป็นเท้าเลือดออกได้
บ่ได้ไอ้ขยับแล้วตัวนั้นน่ะ ดึงออกมาลูกปืนมันใหญ่กว่าเฟือง ติดบาเฟืองอยู่
มันไม่มีไม่น่าดึงออกเลยมันไม่มีพลาสติกซีลซีล
อ๋อลูกปืน
เป็นไรหรอกเพราะว่าเราต้องรื้ออยู่แล้วรื้อเช็ค
ดึงแม่ดึงแม่ไอ้วัด
ลูกสูบเช็คแผ่นคลัตช์
ดึงไม่ได้ติด
ติดมันติดดึงได้แค่นั้น
ดึงได้แค่นั้น
ตัวลูกปืนออกก่อนดิ
ติดหัว ยังไงก็ต้องเผา
อุ้ยอะไรวะหล่นอ๋อแหวน
อ่ะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยว
แหวนรองน็อตธรรมดา
อ๋อ
เผาเผา ได้เอาไม่โยกมานั่นมาล่ะ หมุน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  หมุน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  น้อยน้อย หมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนเนี่ย หมุนแม่แรงอ่ะ
เอาหมุนแม่แรงหมุนแม่แรง
อ่าหมุนได้หมุนได้
พอพอยันเลย
โอ้
บอกยังเด้บักหนุ่ยโยกไว้
บน โบโบ
อัดอัด
โบแม่แรงออกโบแม่แรงออก
อัดซะเต็มที่เลย
เดี๋ยวจะยกไปไหนบัดนี้ว่าอยู่ไปขึ้นไป
ไหนเพาเทเปอร์ป่ะ
เซเปอร์
โอ้เพาเทเปอร์โอเคโอเค หัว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  เกี่ยวเกี่ยว
เดี๋ยวเลยจาดัน
นี่เอานั้นออกเลยมันร้อนเลย
เออเดี๋ยวให้มันหล่นลงไปเถอะช่างมัน
น่าเป็นร้อนนะแคลรี่อ่านี่ จับได้เหรอโอ้มือเหล็กอ่ะ อ่าเรือออกเรือออก เจ้านี่ดังเลยเด้พ่อใหญ่เอ็ม
นี่ดังเลย
คันอยู่ในคลิปข่อยนี่เจ้าดังเลยเด้
ดังแก
เอาเอาดามบล็อกมาต่อขันออก
เว้ย
เอาดามแข็งมาขันไหม
มันมีแห้ง มันมีแห้งบิดเงา
เงา
ตายเลยครับ
มันต้องเพิ่มมันต้องโม่
โม่โมมี่แล้วมีแต่แตงโมนี่แหละ
เออบอซีดออกกันหน่อยทุกอย่าง
เอาดูดอกดูดอกดูดอกกันน็อตเก่ามาดูดอกอ่ะ
บอซีนเขาออก ผมมีเหตุผลนั่นไง
เห็นงานเห็นงาน
ไปไปไป เอาออก
เฮ้ยเขาอยากใส่อันนี้เออบ่บ่บ่เขาจะขันคนละตัว
เอาออก
มันซา
โอ้
เจ้าก็ได้
<laughs>
ไอ้พ่อใหญ่เอ็มเขาออกแสงได้ไหม
โอ้
เออซ้ำนี่แหละ
อ๋อ
เบี้ยวซ้ำเอียงซ้ำ
เฮ้ยบ่ยังหรอก
เออปึ๊บแผ่นชิม ผมเป็นหยังตัวนี้เอาไว้ในนี่แหละ เดี๋ยวผ่ามาหอ
ตัวนี้
มันเอ้ย
ออกเลยออกเลย
เย็น
มีจักแผ่นก็ออกมาเพราะตัวนี้มันใหญ่กว่าหมู
มีอยู่อีกแผ่นหนึ่ง
เอาออกมาหรอวะ ตัวนี้บ่มีตัวหยังกาปนกับมันดอก
มันก็คือหมูอยู่แล้วบ่
อ่าบ่คือมืออยู่แล้ว
โอ้ยเนาะเอา แก้ออกแล้ว
อันนี้พ่อใหญ่เอ็มจะถอดออกเลยนี่น็อตตัวนี้
เออผัดเยอะเลย
บอกซ้ำต่อยาวโพด คือก็ใส่แต่ บอก เอาด้ามมา
อ่างเอ้ย
มื้อนี้เห็นงานในโฮมเด้อบ่ฮ้อน
เอ้ยมันเหรอ
เอายิงออกเลย เจ้าคันเขาอีหยัง
เขาเขาเฮ็ดหยังเขาบอกออก
อ๋อมันออก
ซ่อมเกลียวอ่ะซ่อมเกลียว
มันยิงเขายิงออกก่อน
อ๋อ
ล่างล่างก่อนอ่ะ
เออ
เขาท่าเขาท่าเขาท่าแม่นแล้วมัน
ล่าง
โอ้
มันเป็น
เจ้าอย่าไป
เจ้าก็บ่บอกเขาเนาะ
พัก
บืนแห้งใส่บ้านมันสิไปเด้อ
พักเที่ยงเจ้าอย่าไปปุ่นเด้อ
คุณเด้
เจ้าอย่าไปเล่น ควนเลย
เฮ้ย กันไปเรียนมาแล้ว
หนวดมันก่อนหนวดมันก่อน ซ้ำนี่ก็สิรุดแล้วน่ะ ตีขอบตีขอบ
เออของมา
คือบ่ไปเอาเขาก็ตีโป๊กๆอยู่
เดี๋ยวจะฟังครับ จะเฝ้า
พร้อมกันพร้อมนี่นี่จะมางานมึงนี่พ่อใหญ่เอ็ม
มันบ่ขอเดี๋ยว
โดเวนมันอยู่นี่เด้อ ว่าเขากับค้อนตีเขาแล้ว
เข้าใจแล้ว
เนี่ยฟังเนี่ยมันอะไรเนี่ย
แม่
ต่อใกล้ๆโดเวนไหมอย่าอย่ามันเอียงมันเอียงไง ต้องคุณจะฟังงัดไร เนี่ยเนี่ย เนี่ยโดเวนอยู่เนี่ยงัดตรงนี้เลย
เข้าใจ
ยกเกิน ป้าบเอ้ยแล้วแล้ว ยกนี่ออก
โอ้มันมันเอาไว้ใส่รอน้ำมันไว้ตัวนี้
เอาหน่อยนี่ตัวออกก่อนไหม
เอาขึ้นรถพะเนี่ยเอ็ม
เอ้เอาบังเอาบังเอาเฟียงมันบังลงก่อน
เดี๋ยวก่อน
เอา
เอาเอ็ม
มันหนักแหมเอาบัง
บางงานยังสิบาง
เอาบังกูนะ
เอ็มเอ็มหลุดบางงานยังสิ
เปิดเปิดเลย
เอาแผ่นฟิล์มมัน
เอาเอา
เอา
ถอดอังเอาหกแล้วมาถอดอัง
แผ่นฟิล์มมันใส่นี่ไว้
ลูกปืนเฮียเนี่ย
เอาใส่บังเลยทั้งหัวน่ะ
ยกยกเฟื่องขึ้นผมก็อ้าง เออ
ซ้ำเนี่ย
ก็มีแล้วเบิดแล้ว
ไปทำงาน
มีลูกปืนออกวะ
ไปไปไป
ตีออกหาสีแตกยัง
อ๋อบ่เปลี่ยนบ่
โบ ขอน้ำมันล่างทำความสะอาดประกอบกับซื่อๆดิ
เอา เบียร์ก่อนไหม
เอาเคลียร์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 พื้นที่
กะกะแล้วมันกะต้องกะ
ของแม่นะแม่แม่ขอตังค์ตี
ไอ้หลายว่าเรื่อง
คือบ่คือกันวะ
เออเพราะว่า มันไม่มีคนกล้าเกิน เพราะว่ามีคนหัวไว้นะ
ผู้ใดหวง
ประเก็นใหญ่แผ่นเดียวเหมือนเดิม
อ่าลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ติดอยู่กับปั๊มใช่ไหมออก
ดูดออกเหมือนเดิม
ใช่เหรอ
ใช่ นั่นน่ะ
อันนั้น แกะแกะผ้าปั๊มให้ผมดูหน่อย
เอาแยะเพิ่งห่อไว้โอ้โห
เนี่ยผมจะดูเนี่ยปลายมันมันมีชิ้นหนึ่งที่ที่หลุดออกตรงนี้ ดูให้ผมหน่อยมันอยู่ในนี้เปล่า
นี่แหละนี่
อยู่ในนี้ใช่ไหม
เอออยู่
โอเคโอเคถ้าอยู่นี่ก็ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเพราะว่าเนี่ยดูปลายปลายตรงกับตัวนี้เห็นไหม
มันฟินอยู่นี่อยู่นี่เอานึกว่าจะถ่ายภาพโอ้ยเราให้แขกทำอะไร
ถ่ายแต่เราส่งไหนลูกพี่เบิ่มเนี่ย
อะไรวะทำไมซีกันฝุ่นมันใส่ใส่สองอัน
ขันเข้าทำไมอ่ะ
ไอ้นุ้ยรอไอ้ท็อปออฟหน่อยดิ
นี่อีกตัวหนึ่ง
มันเป็นปีกอันนี้ปีกกันฝุ่นฝั่งนู้นจะเป็นปีกน้ำมัน
เป็นตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งใส่ประกบ
ตัวไหน
ได้แล้ว
ไปด้านเนี้ย มาประกบเข้าหากัน
เป็นไรหรอก
เป็นบูทรอง
แล้วล่ะมันมีมันกินมีกินตัวนั้นอยู่
มีชิมด้วยเว้ย
เฮ้ย ไอ้บูทรองตัวนี้มันอยู่ไหนบูทรองเพาอ่ะบูทรองตัวเนี้ย เอาเอามาใส่แล้วใช่ไหม ความจริงมันไม่มีก็ได้
ดีนะ
นับแป้นน่ะบูทนับแป้นกับเพาเหรอ
อ่า
แผ่นอะไรเนี่ย
อยู่ในนั้นแหละแผ่นชิมแผ่นชิม
แผ่นชิมเก็บไว้ไม่เป็นไรมันไม่เท่ากัน
ไม่เหรอ
แกะซีนออกก็ได้
แค่สี่มือป่ะเงินสัตว์เลย
แกะโอลิงออกแกะซีนออก
เอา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 ไว้กันนึง
เดี๋ยว
ถึงรับมันให้ได้แล้วอยู่น้ำมันให้ได้
เข้ากันอยู่แล้วนี่
คัดเป็นไงก็ต้องอยู่น้ำมันให้ได้เพราะเขาสกปรกไปงานสกปรก
ค้อนเอาเลย
เอาค้อนมาตีหน่อย เอาค้อนมาหวด
ค้อน
จำไว้ด้วยนะใครถอดน็อตตัวไหนไว้อะ
เอาค้อนเถอะ
อาจารย์บอกน้อง
คอยถูกวิธีดิหัวเข่าออกสิเอาไว้ว่าตีหัวเข่าหยุดงานหักสองแท่งนะมึง
เวลาก่อนสองทุ่ม
เอาท็อปแป๊บมางัดเลยสวมเนี่ยงัดก็ขึ้นแล้ว
บอบอบองัดงัดงัดไปเรื่อยๆฝั่งนี้ฝั่งนี้ไว้ก่อนรอฝั่งนี้
งานทั้งโดเวนเลย
ดูซื้อดูซื้อยกไว้ร้อนเป็นเวทร้อนเลยเฮีย เอ้า
เนี่ยติดโดเว่นฝั่งนี้
มันยังไม่เห็นร่องอาจารย์
ต้องเพิ่มเวิร์บเพิ่มเวิร์บหน่อย
เนี่ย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 ตีฝั่งนี้ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย
งับงับงับ
ฝั่งนู้นอย่าเพิ่งสูงฝั่งนู้นเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ไม่สูงผมผม ผมไม่ได้งานนะเนี่ยผมแค่เสียบไว้เฉย
เน็ต
ไม่ได้งานเลยแค่เสียบไว้เนี่ย
งัดงัดอะไรไปเรื่อย
เน็ตเอามาเสียบฝั่งนี้มาเน็ต
เอาให้เสร็จ
เสียบใกล้ๆพี่
ๆงัดอะไรไปเรื่อย
เออแครี่งัดไปเรื่อยๆ
เออ พี่ได้ขยับมานี่บ้าง
จับนี่พี่ยกนี่
เอาดึงขึ้นดึงขึ้น
ยกข้างในได้พี่นุ้ย
จับข้างใน
เฟืองนิ้ว
หนักนะ
เออ
กับเฟืองอ่ะ
หนักนะ หนักเลยนะ
ระวังเฟียงนะ
ระวังระวังมือ
ระวังเฟียงหนีบมือนะ
ติดดอเว่นอยู่ติดดอเว่นอยู่
เราติดแล้วเราไม่หลุดแล้วเนี่ย
ลงก็ไปคืนอีก
ไม่ถ้าลงอีกมันก็
ลง
เอา
ติดอีกไง
เออใช่
เอายกฟังนั่น
ต้องขึ้นเลย
ไป
เออยกยก เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ปก มันมีนี่ด้วยไอตัวนั้นด้วยว่ะ
ปอกลูกปืน
ปอกลูกปืน
โอ้นี่แหละก่อน อ่ะถิ่มลงไปเลยถิ่มลงไปเลยเราค่อยออกมาทีหลัง
แค่นั้น เสียหายเด้
แผ่นชิมของตัวไหน อ่าชุดเผาถอยหลังเอาก่อน
เกียร์
ปึ๊บ อืม อืม
เชื่อไม่มีผมมาไม่เสร็จเลย
ผู้ใดเห็นว่า
ผมไม่ได้อะไรพี่อะไร
ขาดมันไว้ในถังเลย
ไปครับ
กลับกลับวะ
เออ
กลับกลับ